เมื่อคืนฝนตกนะคะ ป้าก็เลยตั้งใจว่าฝนตกแบบนี้ตอนเช้าเราจะทำอะไรดีนะ ป้าก็เลยมีความคิดว่าจะไปเอาตะไคร้มาปลูกโดยที่ไม่ต้องขุดหลุมดีกว่าเนาะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ เรามีต้นกล้วย น้องกิ้งกือเกือบจะเหยียบเข้าไปสงสารจังเลย เอาไว้ตรงนี้ ไม่ไปอยากทำเขา ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกันเนาะ คือป้าก็มีต้นกล้วยที่มากั้นใน ร่องของกล้วยไว้นี่นะคะ ป้าก็จะกลับนี่เลย กลับ เพื่อที่เราจะเอาตะไคร้อะไปปลูก โดยที่เราไม่ต้องขุดหลุมเนาะ ตะไคร้เราก็คัดต้นพอสมบูรณ์พอสมควรนะเนาะ เอามาปลูกนี้เลย แล้วก็กดขอบๆไว้ จริงๆอ่ะฝนตกยังไงเขาก็เกิดนะคะ นี่แล้วป้าก็ มาปลูกอีก ใช้ความห่างก็ประมาณนี้นะคะ กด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 แบบนี้ หน้าฝนปลูกไม่ยากนะคะ ทีนี้ ตรงนี้เดี๋ยวป้าก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ไปจนสุดเลยนะคะ แล้วตรงนี้ป้าก็ทำมาแล้วด้วย นะคะ ก็ป้าก็จะปลูกไปเรื่อยๆ ความห่างก็ประมาณนี้นะคะ ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเราปลูกอย่างนี้ยังไงก็เกิดนี่ ป้าปลูกมาแล้ว เห็นไหมคะ นี่ ปลูกแบบนี้เลยค่ะ ป้าปลูกง่ายมาก ไปทดลองทำแบบป้าได้นะคะ ที่ก็เลยว่า ขึ้นแน่ๆ เพราะว่า <laughs> ป้าผ่านการทดลองมาแล้ว ตรงนี้เป็นด้านนอกรอบนอก การที่ป้าจะปลูกแบบนี้ มันเป็นแผนการของป้าที่จะไม่อยากดายหญ้า ปลูกเป็นแถวแบบนี้แล้วก็จะสวยด้วยนะ นี่ค่ะ นี่ แบบนี้เลย ปลูกแบบนี้เลยจริงๆค่ะ วันนี้ปลูกได้ ครึ่งร่อง ในร่องของในกอของกล้วยต้นนี้ก็จะมีขนุนนะคะ โตแล้วนี่ค่ะ โตแล้ว ในกอของกล้วยป้าก็มี แนวคิดว่าจะเอามะเขือมาปลูกไว้กับต้นขนุนอีกนะคะ ตรงเนี้ยนี่เห็นหลุมเห็นเนี่ยหลุมเก่าของกล้วยนี่อีก ปลูกได้2ต้นเลยค่ะ นะคะ ปลูกให้ขนุนเป็นพี่เลี้ยง ตอนนี้ปลูกอะไรไว้แล้วบ้าง นี่ก็กล้วยเหมือนกันทำหลุมมาไว้ค่ะ นี่ทำหลุมมาไว้ เพื่อที่เราจะเอาต้นไม้อื่นๆมา ปลูกอีกต่อไปนะคะ อันนี้ป้าปลูกแล้ว ปลูกแล้วเป็น ใบก้ามปูค่ะ ต้นก้ามปู ป้าปลูกแล้ว รอดแล้วด้วยค่ะ ต้นนี้นะคะ ปลูกไว้เพื่ออะไรใบก้ามปู ป้าจะปลูกเอาไว้ให้ใบเขาหล่นมา แล้วก็จะกวาดไปทำปุ๋ยนั่นเองนะคะ ทำปุ๋ยมาใส่ในสวนของเรา ให้มันวนเวียนไปแบบนี้ ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้สวนของเรา กอนี้ก็จะเป็นน้อยหน่านะคะ แล้วตรงนั้นป้าก็ทำไว้แล้ว แต่งโคนไว้ เอาแต่กล้วยที่เราจะ เอาเครือเขาเท่านั้น เอาที่ไว้ นอกนั้นเราก็จะตัดอย่างต้นนี้ค่ะ ต้นเล็กๆนี่ป้าก็ เดี๋ยวเขา โตขึ้นอีกหน่อยป้าก็จะตัดทิ้งแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าจะเอามะเขือมาปลูกตรงนี้ให้ ปลูกเสร็จแล้วป้าก็จะไปตัดสองหน่อนั้นออกเลย จะเอาแต่หน่อรอบๆ ตรงกลางๆป้าจะไม่เอาแล้วค่ะ ป้าจะเอาน้อยหน่ากับมะเขือ นี่ค่ะ ก่อนนี้ป้าก็จะปลูกมะม่วง นะคะ ม่วง ตรงนี้ป้าเลยตัดไปแล้ว เดี๋ยวก็ตัดอีก เพราะว่าพอตัดอีกเขาก็ งอกอีกก็ไม่เป็นไร งอกก็งอกไป เราก็ตัดไปห่มอีกต่อไป แต่เราต้องคอยดูแค่นั้นเองค่ะ น้องๆเยอะแยะเลยค่ะเนี่ย คือสวนเราเป็นสวนปลอดสารใช่ไหมคะ ก็จะมีสัตว์ต่างๆที่มาช่วยคุ้ยช่วยพรวนดินนะคะ เราเห็นสัตว์ต่างๆเหล่านี้เราก็หลีกเลี่ยงเขาไปเลย ไม่ว่าจะเป็นกิ้งกือ ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือน ทุกสิ่งอย่างเขาต้องการกินอาหารใต้ดิน พอกินอาหารใต้ดินปุ๊บเขาก็จะมาถ่ายออกมาให้เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ของเรานั่นเองนะคะ ก็ง่ายมากๆนะคะทำสวนทำแบบง่ายๆทำคล้ายๆแบบคนขี้เกียจน่ะเนาะแต่ว่ามันได้ผลจริงนะคะ ได้ผลจริงก็คือเนี่ยป้าก็จะเตรียมพวก ถ้าป้ามาดูโคนกล้วยเดินมาตัวเปล่าปุ๊บป้าก็มีว่าจะเอาอะไรไปไว้สวนได้บ้างวันนี้ป้าก็เอานี่ค่ะ หม่อนตุรกีกับนี่แหละเมื่อ2 วันป้าก็ทำคลิปให้ดูเอ้ย <laughs> จะมีหญ้านี่ป้าเอามาวางไว้ก่อน เพื่อที่จะเตรียมดูว่าอะไรควรจะปลูกตรงไหนอย่างไรนะคะ เตรียมมาก่อน เตรียมไว้ก่อนนี้ป้ายังไม่ได้ตัดแต่งนะคะ เพียงแต่เรารู้ว่าเราจะตัดแต่งอะไรช่วงจังหวะไหนตอนไหน มีเวลาเราก็ทำไม่มีเวลาไม่เป็นไร ทุกสิ่งอย่างมีประโยชน์กับเราหมด เอาหญ้ามาทับหญ้าไว้ก่อน เอาหญ้าแห้งมาทับหญ้าสดไว้ก่อน เพื่อที่จะให้เขาขาดอากาศหายใจ แล้วเขาก็ จะเป็นปุ๋ยย่อยสลายให้เรา อย่างเช่นอันนี้ เราจะดึงออกเมื่อไหร่เราก็ดึงได้ เราจะแต่งโคนเมื่อไหร่เราก็แต่งได้เห็นไหมคะเขาจะแต่งได้ง่ายๆแค่ดึง ถ้าไม่ออกเราก็แค่เอามีดปาดแค่นั้นเอง อุปกรณ์เราก็มี พร้อมมานะคะ เตรียมมาไม่ว่าจะเป็น ต้นกล้วย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรเราก็สามารถเกี่ยวสามารถเอาออกได้เพราะอุปกรณ์เราพร้อม <laughs> เห็นไหมคะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมเลย เข้าสวนมาต้องเตรียมหนึ่งคือน้ำวางตรงนู้นเราเตรียมมาไว้สัก2-3 ขวดนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในสวนก็จะมีเคียวมีมีดมีตะกร้า เพื่อเราจะใส่ของนะคะ เตรียมมาพร้อมการทำงานของเรานะคะ แล้วอย่างเช่น ตอนนี้น้อยหน่าเนี่ยถ้าเราจะตัดแต่งเราก็สามารถตัดแต่งได้เลยนะคะเนี่ย น้อยหน่าส่วนเกินเราก็ไม่เอาแบบนี้เราก็ตัดทิ้งไปให้ลำต้นเขามีความสมบูรณ์ก่อนให้สามกิ่งนี้ขึ้นไปให้เขาโตก่อนเราค่อยเอา ให้แขนงเขาแผ่ขึ้นไปอะนะคะ แล้วเราก็จะได้น้อยหน่าหลายแขนงแล้วเขาก็จะมีลูกเยอะนะคะ นี่เห็นไหมคะสมบูรณ์ นะคะน้อยหน่าก็ขอบคุณมากนะคะที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจป้ารองสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ